วัดพระพุทธบาทภูแฝดตั้งอยู่ที่ตำบลนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิห่างจากตัวเมืองประมาณ 23 กิโลเมตร เส้นทางเดียวกับวัดศิลาอาสน์ภูพระ โดยใช้เส้นทางหลวงหมายเลข 201 ชัยภูมิแก้งคร้อเป็นเนินเขาเตี้ยๆ มีรอยพระพุทธบาทในก้อนหินคล้ายพระพุทธบาทที่จังหวัดสระบุรี ทางเข้าวัดทั้งสองข้างทางมีต้นไม้เรียงรายตลอดแนว นอกจากนี้โดยผู้ที่สนใจสักการะศาสนสถาน ในจังหวัดชัยภูมิยังมีอีกหลายแห่งด้วยกันคือ พระพุทธบาทเขายายหอมตั้งอยู่บนลานหินยอดภูเขายายหอมในเทือกเขาพังเย ในบริเวณวัดพระพุทธบาทเขายายหอมตำบลนายางกลัก อำเภอเทพสถิตพบเมื่อปีพ.ศ. 2412 เป็นรอยพระพุทธบาทข้างซ้ายประทับลึกลงไปในลานหินสีแดง ขนาดกว้าง 75 เซนติเมตร ยาว 180 เซนติเมตร ลึก 45 เซนติเมตร ปลายรอบพระพุทธบาทหันเยื้องไปทางทิศอาคเนย์อยู่ห่างจากตัวอำเภอเทพสถิตไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ประมาณ 65 กิโลเมตร พระธาตุหนองสามหมื่นตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุหนองสามหมื่น บ้านแก้ว ตำบลบ้านแก้ว อำเภอภูเขียว เป็นเจดีย์ก่อด้วยอิฐ ฉาบปูนย่อมุมไม้สอบสอง ตั้งอยู่บนฐานเขียวรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างประมาณ 13.30 เมตร มีบันไดทางขึ้น 3 ด้าน บันไดกว้างประมาณ 4.90 เมตร มี 5 ขั้น มีลานทักษิณรอบองค์เจดีย์ถัดขึ้นไปเป็นฐานเขียง รอบรังฐานบัวขององค์เรือนธาตุเป็นฐานบัวคว่ำบัวงายมีเส้นลวดบัวขั้นกลางองค์เรือนธาตุบนมีซุ้มจรนามอยู่ทั้งสี่ทิศ ภายในซุ้มจรนามด้านทิศเหนือประดิษฐานพระพุทธรูปปางรำพึง เช่นเดียวกับทิศตะวันตกส่วนซุ้มด้านทิศตะวันออกและทิศใต้เป็นพระพุทธรูปปางลีลา ลักษณะพุทธศิลป์มีอิทธิพลของศิลปะล้านช้างปะปนอยู่ทั้งส่วนพระพักตร์และเครื่องทรง เหนือเรือนธาตุทำยอดเกตไม้ 20 มีสถูปขนาดเล็กอยู่ทั้งสี่ทิศ ส่วนยอดเจดีย์มีลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ตรงกลางป่องออกเล็กน้อยยอดปลายเรียว สันนิษฐานว่ามีอายุอยู่ประมาณพุทธศตวรรษที่ 21-22 รู้จักเมืองไทย รู้จักแหล่งท่องเที่ยวไทย เที่ยวเมืองไทยกันนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย